สวัสดีครับ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่เรื่อง กินกุ้งไม่กินกุ้งอะไรเนี่ย แต่ว่า มันก็คาใจครับ ไอ้ข่าวสารพวกนี้เนี่ย การที่เรื่องกินกุ้งเนี่ยผม ผมว่าผมกินได้นะ แต่ปัญหาที่ผมสงสัยเนี่ย ว่าคนอื่นจะคิดเหมือนผมไหม คือถ้ากุ้งมันสุกเนี่ยเชื้อโรคมันน่าจะตาย แต่ไอตอนทำเนี่ยแหละ มันจะทำยังไงให้เชื้อโรคมันตาย หรือว่าเชื้อโรคมันตายอยู่แล้ว ตายไปพร้อมกุ้ง มันก็ไม่น่าจะใช่ เพราะไหนก็บอกว่าเชื้อโรคมันอยู่ได้ สิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเข้าใจว่าไอ้คนที่ไม่กินกุ้งเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่กินกุ้งนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากจะทำหรือเปล่า แล้วอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยถ้าไอ้กุ้งแช่แข็งเนี่ย เชื้อโรคมันจะยังอยู่ไหมหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่ากุ้งมันขายไม่ออก แล้วเรามาแช่แข็งเอาไว้เงี้ย ทิ้งไว้สิบสี่วันมันจะตายไหม หมายถึงว่าถ้าเกิดกุ้งมันถูกๆเนี่ยก็ซื้อซื้อมาเก็บใส่ตู้เย็นไว้เงี้ย ผ่านไปสิบสี่วันกุ้งมันจะตายไหมไม่รู้ผมก็อยากจะรู้ตรงนี้แต่เรื่องกินกุ้งไม่มีปัญหาแล้วครับเอามาให้กินตอนนี้ผมก็กินไม่ยาก